โอ้ยเย็นๆเลย ทางกลับบ้านนี่ก็เด้อนี่ก็ได้ไปกันมากกับบอกไปกับบอกก็เด้อนี่
สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ นี่ก็จะพาแม่กำไรกลับบ้านแล้วนะคะเนาะ อ่า มาดูแลเด็กๆนะคะ ทีนี้ก็จะกลับบ้าน โอ้ ดูนะคะหนู อยากแวะนะคะ ทุกข้างทางไปเลยนะคะนี่ หนูนะ
ขามา
ขามาไม่ต้องเบรก ขาไปนี่เบรก <laughs> ขาไปนี่ต้องเบรกให้เขานะคะ ขาไป เออ กินอิ่มแล้วก็ไปต่อนะคะ การเดินทางนะคะ อีกยาวไกลนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะคะ ฝนตกนะคะ นี่ฝนลินๆนะคะ บรรยากาศดีนะคะ นะ พามานอนกับเด็กๆอยู่ที่นี่สองคืนนะคะ สองคืนวันนี้ก็ อ่ะ เย็นแล้วนะคะ ก็เลยพาแม่กำไรกลับบ้านนะคะ อ่า จักจบแนวใด โอ้ย เบิ่ง ดึงหญ้าเขาถิ่มล่ะ ดู ดูบรรทายใหญ่ๆเด้งๆนะคะ ดึงดังดึงดังไปเลย ไปค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็กำลังออกจากสวนหญ้าของเรานะคะ อันนี้ก็กลับทางเดิมนะคะ ทางเดิมตอนที่เรามา แต่คราวนี้แวะตลอดทางนะคะนี่ เซซ้ายเซขวาตลอดทาง สมโพ <laughs> แวะตลอดทาง โอ้ ดูดูดู เซหน้าเซหลัง
ขามาสงสัยคิดถึงภาษาบ่กับเด็กๆนี่ซุ้มมา
อาบน้ำก่อนมาอาบน้ำก่อน <laughs> ไปแล้วนะดู ดึงหญ้าเข้าไปแล้ว โซซะโซเซ แวะตลอดข้างทางนะคะไปแล้ว ตัดไม้นะคะนี่ ไม้ขวางทาง สั่ง สั่งคนจะได้เผาเผา ตัดกิ่งไม้ออกนะคะ ไม้มัน อ่า ขวางทางนะคะ นี่มันเอียงเข้ามานะคะ ในทาง เอาช่วยกันดึงเร็วเอา สองคนควานกับช้างโอ้โห สองคนควานกับช้าง
ไป
ไป
แล้วนะครับ
โล่งแล้วไปได้นะคะแม่กำไรบอก อ่าตอนนี้ก็ แม่กำไรก็จะถึงบ้านแล้วนะคะแต่ แม่กำไรเอาฝนเอาลมมาด้วยนะคะ ดูลมนะหนูรุนแรง ลมรุนแรงมากเลยนะคะแม่กำไรก็ใกล้จะถึงแล้ว โอ้ มายังไม่ถึงบ้านเลยนะคะฝนไล่ ฝนไล่นะคะ โอ้แม่อ้วนก็เร่งสปีดนะ มาแล้วนะคะดู เอาฝนช่วยนะคะแม่กำไร ทั้งฝนทั้งลมนะคะนี่ ตอนที่เราออกมานั้นมันตกไปรอบนึงแล้วนะคะอ่า พอแบบว่าพื้นอ่ะเย็นๆค่ะแต่ตอนนี้ดีกระหน่ำทั้งลมทั้งฝนนะคะนู่น เอ้ยแม่อ้วนถึงบ้านแบบมาแบบเย็นๆนะคะไม่ร้อนนะคะวันนี้ใจเย็นๆมาเรื่อยๆ โอ้ยไม่มีแรงเสียงแผ่ว <laughs> เฮ็ดบาปก็ เสียงแผ่วนะ ไม่มีแรงมันว่าฝ่าวนี้พ้นนะคะฝนนะคะลมก็แรงเลยนะ จอดซื้อกับข้าวแป๊บเดียวนะคะฝนไล่นะคะลมก็แรงนะคะ เอ๊เทแล้ว โอ้ยแม่กำไรบอกว่าถึงสักที ไหนของกินฉันอยู่ไหน <laughs> ถึงสักที
ตอนนี้ทำมาเนี่ยกินล่ะ
ว้ายดูนะดูมือเพิ่น ลมก็แรงนะดูนะมืดฟ้ามืดฝนโอ้ย ดูนะนู่น ต้นไม้โยกกันใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะวันนี้ อ่าวันหน้าถ้าเกิดมีโอกาสเราก็จะไปนอนกับเด็กๆอีกใช่ไหม เย้ จะไปเป็นแม่แม่นมให้เด็กๆ <laughs> ไปเป็นแม่นมให้เด็กๆแต่เมื่อวานไม่สำเร็จนะคะแม่นมพาขายผลไม้ไม่หมด <laughs> เมื่อวานแม่นมพาเด็กๆไปกินผลไม้คนละไม่กี่ตะกร้าเองนะคะเมื่อวาน <laughs>
ครับถ้ามีโอกาสแล้วเราจะไปใหม่นะครับ
ค่ะโหลมแรงมากเลยนะคะตอนนี้ เสื้อผ้าเขาไม่ตกลงตี <laughs> มีโอกาสเราก็จะไปอีกนะคะ แต่ตอนนี้นี่ มุ่งหน้าหาแต่ของกินเด้ค่ะนู่น อาหารการกินนะคะ เตรียมไว้เยอะแยะเลย มุ่งหน้าหาแต่ของกินเด้ ครับโอ้คำโต
ตกไอ้ตกดีฝนนี่ก็ได้ตกก็เป็นเสาร์อาทิตย์พอดีอะ
ฝนตกไม่หยุดสักทีนะคะนี่ดูดูร่มต้นไม้นะคะนู่น ต้นไม้สายไฟโยกเยกโยกเยกดู โอ้ทางนี้ก็ หมุนหน้าหมุนหลังแล้วนะคะทางนี้ เออ อารักขาของเขาก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะอารักขา อารักขาแม่กำไร หมุนแล้ว อ่ายังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจนะคะให้กับแม่กำไรด้วยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ